น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่อง มหาสมุทรสุดปลายฟ้า ตอนที่2ปลายฟ้า ดีกันนะ เสียงทุ้มของต้นไม้ ที่พยายามตามงอนง้อ ขอคืนดีกับปลายฟ้า ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เขาทิ้งเธอเอาไว้ในงานเลี้ยงเมื่อ3 วันก่อน ใบหน้าอวบอิ่มที่ขึ้นสีระเรื่อเพราะแสงแดด ในขณะที่เธอกำลังตากผ้าอยู่ โดยมีชายหนุ่มร่างสูง คอยวนเวียนอยู่รอบตัวมา3 วันแล้ว แถมยังช่วยงานที่บ้านเธอสารพัด นอกเหนือจากงานทำขนมไทย ที่เจ้าตัวรับปากเอาไว้ ปลายฟ้าลอบมองร่างสูงของไม้ด้วยแววตาวูบไหว จากนั้นก็ถือตะกร้าผ้าเดินกลับเข้าไปในบ้าน โดยไม่สนใจไม้อีก ทำให้คนที่มาคอยงอนง้อเดินคอตกกลับบ้านไป ยังไม่หายโกรธอีกหรือลูก ชุติมนที่เดินผ่านมา เห็นลูกสาวยืนแอบมองเพื่อนสมัยเด็ก ที่เดินกลับบ้านไปอย่างงงอยที่ข้างผ้าม่านหน้าต่าง ปลายไม่ได้โกรธแล้วล่ะค่ะ แต่ถ้ายอมทุกทีเดี๋ยวจะมีคนได้ใจ ทำผิดซ้ำอีก ปลายฟ้าหันมาตอบ ในที่สุด ชีวิตมหาลัยของวัยสาว ปุกปิกพูดขึ้นทันทีที่เหยียบย่างเข้ามาหน้าคณะนิเทศที่พวกเธอเลือกเรียน ทำให้เธอกลายเป็นจุดสนใจได้ในทันที จนต้องถึงมืออายและปลายฟ้า ที่ต้องลากตัวเพื่อนสาว มายืนแอบหลบมุมอย่างน่าอาย ปิ๊ก ขอเถอะ เด่นไปไหม อายพูด อะไร ฉันแค่พูดความจริง ลองกวาดสายตาดูสิอาย หนุ่มๆในคณะเรางานดีทั้งนั้น ทั้งเพื่อนเอ่ย ทั้งรุ่นพี่เอ่ย เลิฟเลิฟ ปุกปิกพูดขึ้นด้วยดวงตาเป็นประกาย ปลายต้องส่ายหัวเบาๆ จนมวยผมด้านบนที่เธอรวบผมขึ้นไปเก็บเอาไว้ เพื่อความคล่องตัวสั่นไปมา ไป ไปเรียนกัน คาบแรกด้วยห้ามสาย ปลายชวนเพื่อนๆไปยังห้องเรียน ชีวิตในรั้วมหาลัยของปลายเต็มไปด้วยความราบเรียบเหมือนเจ้าตัว ที่ไม่ชอบเรื่องยุ่งยาก ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะวิ่งเข้าหาเธอตลอดก็ตาม อย่างเช่นวันนี้ ที่มีสาวๆหน้าตาดี ดูเหมือนจะเป็นรุ่นพี่ที่คณะอื่น มายืนขวางทางเธอเอาไว้ ปลายที่กำลังจะเดินไปยังรถของไม้ เพื่อที่จะได้กลับบ้านพร้อมกัน เมื่อมีตารางเรียนที่มีเวลาเลิกช่วงเดียวกัน นี่น้อง หญิงสาวสวยรูปร่างดี ที่ใส่ชุดนักศึกษา ดูเหมือนกับว่าจะหายใจลำบากไปสักนิดสำหรับปลาย พร้อมด้วยเพื่อนอีก2 คนที่ยืนเยื้องอยู่ด้านหลังเอ่ยเรียกเธอ คะ ปลายฟ้าหยุดเดินและมองสามสาวตรงหน้านิ่ง น้องเป็นอะไรกับน้องไม้ สิ้นคำถาม ปลายได้แต่กรอกตามองบนเบาๆ เพื่อไม่ให้เป็นที่น่าหมั่นไส้ เพื่อนข้างบ้านค่ะ ปลายตอบเสียงเรียบ ดวงตาคู่สวยของหญิงสาวคนนั้น มองเธอตั้งแต่หัวจรดเท้า ซึ่งเธอชินเสียแล้วกับแววตาแบบนั้น ตลอดระยะเวลาไม่กี่เดือนมานี้ เหรอ งั้นพี่ขอถามหน่อยว่าน้องไม้มีแฟนหรือยัง คำถามเดิมๆ เหมือนฟังเพลงซ้ำ ปลายแอบคิดในใจ มีค่ะ เรียนมหาลัยนานาชาติที่อยู่ใกล้ๆกันนี้เองค่ะ ปลายตอบตามความเป็นจริง ถึงแม้จะโดนไม้บ่นทุกครั้งว่าให้บอกว่าไม่มีแฟน แต่เธอจะทำแบบนั้นให้ได้อะไรขึ้นมา คนที่สวยอาจจะเป็นเธอไม่ใช่ไม้ งั้นเหรอ ก็ไม่แปลกใจอะไร ในเมื่อน้องเขาดูดีเสียขนาดนั้น สาวสวยคนนั้นพูดขึ้นเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนักหนา งั้นพี่ขอเบอร์และแอคเขาหน่อยสิ สาวสวยคนนั้นบอก ซึ่งพาที่เตรียมพร้อมในสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนมาขอเอาไว้เป็นที่เรียบร้อย เธอแค่ปลดล็อกหน้าจอ มันก็โผล่มาให้เห็นทันที เพราะเธอตั้งมันเป็นภาพพักหน้าจอเสียเลย เพื่อตัดปัญหาความล่าช้า เมื่อสาวสวยคนนั้นได้ในสิ่งที่ต้องการ ก็สะบัดตูดเดินจากไปพร้อมเพื่อนทันที ไม่มีแม้คำขอบคุณสักคำ ทั้งที่เธอคอยอำนวยความสะดวกให้ ปลายฟ้าถอนหายใจออกมาเบาๆ ดวงตาสุกสกาวภายใต้แว่นตาหม่นแสงลงเล็กน้อย ก่อนที่จะก้าวเดินต่อไปไปยังรถของไม้ ซึ่งเจ้าตัวมาช้ากว่าเธอเกือบ10 นาที ผู้หญิงสวยๆเมื่อกี้ใครเหรอ เสียงทุ้มของไม้ถามขึ้น เมื่อปลายฟ้าขึ้นมานั่งบนรถ ไม่ทันที่เธอจะคาดเข็มขัดนิรภัยเสียด้วยซ้ำ เดิมๆ ปลายตอบเสียงเรียบ ในขณะที่รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากมหาลัย เหรอ จากนั้นทั้งรถก็ตกอยู่ในความเงียบ เหมือนอย่างเคยๆ เพราะไม้หันไปสนใจโทรศัพท์มือถือแทน ที่มีข้อความเข้ารัวๆ จนเธอที่นั่งอยู่ด้านข้างยังแอบนึกรำคาญ วันเวลาผ่านไปเกือบ3 ปี วัฏจักรผู้หญิงของไม้ก็เหมือนเดิมๆ ผ่านมาและก็ผ่านไป2 ปีก่อนหน้านั้น ไม้ได้เลิกกับเค้กเพราะผู้หญิงที่เข้ามาพัวพัน ปลายไม่เข้าใจว่าผู้หญิงพวกนั้นต้องการอะไร ทั้งที่ไม้ไม่ได้คบใครเป็นตัวเป็นตน เขาเปลี่ยนคู่ควงไปเรื่อยๆ ดวงตาเรียวสวยมองวัยรุ่นชายที่เพิ่งจบม.ปลายในวันนั้น กลายมาเป็นชายหนุ่มใบหน้าหล่อเหลา คิ้วคมเข้ม จมูกโด่งได้รูป รูปร่างสูงใหญ่เต็มไปด้วยมัดกล้าม จากการที่เจ้าตัวชอบออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาแทบจะทุกอย่างที่มีคนมาชวน ทำให้ชายหนุ่มกลายเป็นคนฮอตในมหาลัยนั้นได้ไม่ยาก ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องที่ตามไปคอยกรี๊ดกราดทุกสนามที่ชายหนุ่มไปเล่น ไม่ว่าจะเป็นบาสหรือฟุตบอล ปลาย ยังมีของอยู่ในสายตาเสมอเลยนะ ไม่เหนื่อยเหรอ เสียงอายพูดขึ้น ในขณะที่สามสาวมาคอยเชียร์เพื่อนไม้ เล่นแข่งบาสกับมหาลัยนานาชาติที่อยู่ใกล้กัน เสียงกรี๊ดกราดของผู้หญิงโดยรอบเมื่อไม้ได้ลูก ทำเอาแก้วหูของพวกเธอแทบพิการ ไม่รู้สิอาย ปลายตอบเสียงแผ่ว ไม่ลองสารภาพดูล่ะ เผื่อไอ้ไม้อาจจะมีใจกับเธอบ้างก็ได้ ปุ๊กปิ๊กพูดเสริม ทั้งที่สายตายังคงจับจ้องไปยังกลางสนามบาส ไม่ใช่เธอตั้งใจมาดูไม้หรอก แต่ที่ปุ๊กปิ๊กสนใจคือหนุ่มๆมหาลัยข้างเคียงต่างหาก คนในน่ะเธอมองจนเบื่อ รู้จักแทบจะทุกคน แต่กับคนนอกนี่ยังเลย ปิ๊ก ปลายนะไม่ใช่เธอที่แอบไปเตาะหนุ่มๆไปเรื่อย อายพูด อะไร เธอไม่เข้าใจนะอาย มันคือความสดใสของชีวิต และกำลังใจในการเรียนของฉันเชียวนะ ปุ๊กปิ๊กตอบ ทั้งที่สายตาจดจ้องทีมหนุ่มนักบาสมหาลัยอื่น ด้วยดวงตาเป็นประกาย พวกเธอก็รู้ว่าฉันไม่ใช่แนวที่ไม้ชอบหรอก อีกอย่างเราไม่รู้เหมือนกันว่าความรู้สึกที่เราเป็นอยู่ มันเรียกว่ารักได้หรือเปล่า หรือแค่ชอบ หรือแค่ความผูกพันที่เติบโตมาด้วยกัน ปลายอธิบาย ยากแฮะ ฉันจะหาคนที่หล่อสูสี หรือดูดีมากกว่าไม้ มาให้เธอใจเต้นเล่นได้ที่ไหนนะ จะได้รู้ว่ามันเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไร คิ้วเรียวของปุ๊กปิ๊กขมวดเข้าหากัน อย่างใช้ความคิด เฮ้ย นั่นๆ พวกแกดู อายเรียกสองเพื่อนสาวให้หันมาสนใจในสนาม เมื่อเข้าช่วงพัก ไม้แทนที่จะเข้ามานั่งฝั่งตัวเอง กลับเดินไปยังฝั่งตรงกันข้าม และที่ตรงนั้นมีหญิงสาวต่างมหาลัย ที่เจ้าตัวนั่งโดดเด่นท่ามกลางกองเชียร์ของฝ่ายตรงกันข้าม จนกระทั่งไม้ เดินไปหยุดยืนอยู่ด้านหน้าของผู้หญิงคนนั้น และพูดอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ผู้คนโดยรอบเงียบกริบลงทันที พวกเธอเห็นหญิงสาวสวยคนนั้นพยักหน้าเล็กน้อยให้กับไม้ จากนั้นชายหนุ่มก็เดินกลับมาที่ทีมตัวเอง ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทุกสายตาจดจ้องไปยังหญิงสาวที่มีใบหน้าสวยสามารถเป็นดาราได้อย่างสบายๆ ผิวขาวผ่อง เอวบางร่างน้อย ที่ยังคงมีท่าทีเขินอายอยู่ ใครล่ะทีนี้ อายพูดขึ้นด้วยความสงสัย นั่นสิ ฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย ปุ๊กปิ๊กตอบ ซึ่งนั่นทำให้เพื่อนสาวทั้งสองหันมามองเจ้าตัวทันที อะไร ปุ๊กปิ๊กถามกลับ ขอเถอะ แกจะไปรู้จักทุกคนได้ยังไงไหนบอกมาสิ อายถาม ไม่รู้เสียแล้วว่านี่ใคร ไม่มีเรื่องซุบซิบหรือข่าวดังไหนที่รอดพ้นสายตาของฉันไปได้หรอกนะ และที่ฉันมั่นใจ เพราะสวยๆอย่างนี้ต้องมีโผล่ในไอจีมหาลัยบ้าง นี่กลับไม่มี แสดงว่าเป็นนักศึกษาที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ปุ๊กปิ๊กตอบด้วยความมั่นใจ ย้ายเข้ากลางเทอมแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ปลายถามขึ้นด้วยความสงสัย ได้สิ ถ้าเงินหนาพอ ปุ๊กปิ๊กตอบ ปลายที่บัดนี้จ้องมองหญิงสาวสวยคนนั้นอย่างใช้ความคิด มันเหมือนมีความคุ้นเคยอะไรบางอย่าง ที่เธอก็ยังตอบไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่มันเป็นความคุ้นเคยที่รู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ หลังจากกิจกรรมแข่งบาสเกตบอลจบลง ปลายก็บอกลาเพื่อนๆและนั่งรอไม้เพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ข้างสนาม ตรงประตูทางออก หญิงสาวรอมาเกือบชั่วโมง ในที่สุดคนที่เธอรอก็มาปรากฏตัวเสียที ก่อนที่ปลายจะได้ทันต่อว่าไม้ที่ชักช้า ดวงตาเรียวสวยก็ปะทะเข้ากับร่างบางของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เดินตามหลังไม้มา ปลาย เสียงทุ้มของไม้เอ่ยขึ้น ปลายย้ายสายตาจากหญิงสาวสวยคนนั้นมาที่เพื่อนของเธอแทน คือว่าวันนี้เธอกลับบ้านเองไปก่อนนะ เรามีธุระ ไม้พูดขึ้น พลางปลายสายตาไปมองหญิงสาวที่ยืนสวยอยู่ข้างๆ อีกแล้วเหรอ ปลายตอบเสียงเรียบโดยไม่บ่งบอกอารมณ์ทั้งที่ภายในใจเธอกลับรู้สึกหงุดหงิดอย่างบอกไม่ถูก น่าจะบอกกันก่อน เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลายืนรอ เอาน่า เดี๋ยวรอบหน้าฉันเลี้ยงขนม ไม้พูดขึ้นด้วยรอยยิ้มที่ไม่ได้รู้สึกผิดสักนิดที่ปล่อยให้เธอรอ คือเนยผิดเองล่ะค่ะ ที่ทำให้ไม้ต้องรอ เสียงหวานของหญิงสาวที่ยืนอยู่ด้านข้างไม้พูดขึ้น ดวงตามองมาที่ปลาย ด้วยสายตาที่ไม่บ่งบอกถึงความเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ลืมไป ปลายนี่เนย เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ที่มหาลัยนานาชาติอยู่ปีเดียวกันกับเรา เนย นี่ปลายเพื่อนไม้เอง ไม้แนะนำให้ทั้งสองสาวรู้จัก ปลายฟ้าพูดเพียงแค่นั้น แล้วก็เดินออกไปทันที เอ้า ปลาย ไม้ที่เห็นปลายเดินดุ่มๆออกไป โดยไม่หันมามองเขาสักนิด ก็ได้แต่ส่ายหัวเบาๆ งอนอีกแล้ว ไม้บ่น เขาไม่พอใจเนยหรือเปล่าคะ หญิงสาวหันมาถามไม้ ใจหนุ่มที่คอยตามจีบเธอมาสักพัก แต่เธอไม่ได้สนใจ เพราะเป้าหมายของเธอที่อุตส่าห์กลับมาจากเมืองนอกมันยิ่งใหญ่กว่านั้น จนกระทั่งวันนี้ เขามาขอเธอคุยในระหว่างพักเบรก ด้วยเหตุผลที่ว่า ถ้าเขาชนะในเกมวันนี้ อยากจะขอเลี้ยงข้าวเธอสักมื้อ ซึ่งเธอเองที่ตอนนั้นกลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งสนาม ก็รับรู้ได้ทันทีว่า ผู้ชายคนนี้คงฮอตสุดๆในมหาลัย ดูได้จากสายตาและเสียงกรี๊ดกราดของสาวๆ ที่ดังกระหึ่มอยู่รอบๆสนาม เธอจึงตอบตกลงเขาไปในที่สุด สิ่งไหนดี ผู้คนช่วงชิงกันมากที่สุด สิ่งนั้นเนยต้องได้ แม้จะเอามาไว้ประดับบารมีเฉยๆก็ตาม ไม่หรอก ปลายก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็กลับมาพูดเหมือนเดิม ว่าแต่เนยเถอะ อยากทานอะไรดีคะ เดี๋ยววันนี้ไม้จัดให้ ชายหนุ่มพูดพลางมองหญิงสาวร่างบางที่สวยอย่างกับตุ๊กตา เนยไม่ค่อยสันทัดร้านแถวนี้สักเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะปกติคุณพ่อคุณแม่จะพาไปกินที่โรงแรม หรือไม่ก็ร้านดัง ถ้ายังไงไม้เลือกให้เนยหน่อยสิคะ หญิงสาวเสนอ ซึ่งไม้ก็ยกยิ้มขึ้นที่เธอไม่รังเกียจและยอมให้เขาเป็นคนเลือก นั่นสร้างความประทับใจให้ไม้เป็นอย่างมากที่หญิงสาวไม่ถือตัว ร้านอาหารภายในห้างที่พวกนักศึกษาชอบมาทานกัน ไม้พาเนยเข้าร้านอาหารญี่ปุ่นที่ดูดี และราคาแพง ด้วยที่นั่งที่เป็นส่วนตัว เนยมองดูร้านอาหารที่ชายหนุ่มพามาก็ไม่ได้พูดอะไร ถือว่าพอรับได้ในระดับหนึ่ง ถ้ามีรอบหน้า เธอคงต้องเป็นคนเลือกเอง เนยคิด กลับมาแล้วหรือลูก ชุติมนต์เอ่ยถามลูกสาวที่เดินเข้ามาในห้องครัว ที่ต่อเติมมาทางด้านหลังบ้าน ค่ะ แม่ชุ วันนี้เหนื่อยไหมคะ ร่างอวบอิ่มนั่งลงด้านข้างผู้เป็นแม่ พลางเอื้อมมือไปช่วยเตรียมวัตถุดิบสำหรับทำขนมในวันพรุ่งนี้ ไม่หรอก แม่ทำเฉพาะขายส่งร้านคาเฟ่เท่านั้น และงานต่างๆในช่วงนี้ก็มีไม่มากนัก ชุติมนต์ตอบ ส่วนมากงานบุญหรืองานแต่ง ในช่วงนี้ไม่ค่อยชุกสักเท่าไหร่ จะมีอีกทีก็ช่วงกลางปีเป็นต้นไป แล้วลูกล่ะ เป็นยังไงบ้าง ชุติมนต์ถามลูกสาว ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องเรียน เพราะหญิงสาวเรียนดีมาตลอดจนได้ทุนเรียนฟรี แต่ที่ชุติมนต์ถาม คือเธอถามถึงการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยมากกว่า ก็เรื่อยๆค่ะแม่ ไม่มีอะไรหวือหวา ปลายตอบ พลางช่วยแม่เก็บอุปกรณ์และวัตถุดิบที่จะใช้ทำขนมในวันพรุ่งนี้ เข้าไปไว้ในบ้าน เช้าวันต่อมา สามสาวจับกลุ่มคุยกันทันที ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน และด้วยความที่มีปุ๊กปิ๊กอยู่ในกลุ่ม หญิงสาวที่ทันเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา เตรียมตัวที่จะเล่าในสิ่งที่ทุกคนกำลังสงสัย ในตอนเช้าก่อนที่จะเข้าเรียน ได้เรื่องมาหรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก เนยถามขึ้น นี่ใครให้รู้เสียบ้าง เอาละ สาวสวยวัยใสคนนั้นชื่อเนย ชื่อจริงวรัติกา นามสกุลสว่างวงศ์ ทันทีที่ปุ๊กปิ๊กเอ่ยชื่อนั้น ร่างอวบของปลายก็เกร็งขึ้นมาทันที โดยที่สองสาวไม่ทันได้สังเกต ปิ๊กว่าขอนามสกุลอะไรนะ ปลายถามเสียงแผ่ว สว่างวงศ์ปลายรู้จักเหรอ ปุ๊กปิ๊กถามกลับ แค่รู้สึกว่าเหมือนเคยได้ยินที่ไหน ปลายตอบพลางหลุบสายตาลงเล็กน้อย ปลายอาจจะเคยได้ยินผ่านสื่อ ก็นามสกุลนี้เป็นนามสกุลของเจ้าของบริษัทที่ชื่อ KK Group ที่ทำเกี่ยวกับวงการมายา ดารา นักแสดงนักร้องที่อยู่ในลำดับต้นๆของประเทศ ปุ๊กปิ๊กอธิบาย ไม่อยากจะเชื่อ อายพูดขึ้น ยังมีที่พวกเธอจะต้องตกใจไปมากกว่านี้ ปุ๊กปิ๊กพูดด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ เล่ามาปิ๊ก ฉันอยากรู้จะแย่แล้ว อายเอ่ยเร่ง จากข่าววงในแบบลับสุดๆเลย บอกมาว่า ตอนแรกเจ้าตัวเรียนอยู่ที่เมืองนอก แต่ก็โดนเรียกตัวกลับมา และมาเรียนต่อที่มหาลัยนานาชาติชื่อดัง ที่อยู่ใกล้ๆมหาลัยเรานี่แหละ พวกเธอลองเดาดูสิ ว่าเพราะอะไร ปุ๊กปิ๊กถามกลับ สองสาวได้แต่ขมวดคิ้วเข้าหากัน ปลายนึกไม่ออกหรอก งั้นฉันเล่าต่อนะ วงในอีกเช่นกันบอกมาว่า การกลับมาในครั้งนี้ ทาง KK Group ได้ปูทางให้หญิงสาวเปิดตัวเป็นดาราหน้าใหม่ เพื่อที่จะให้หญิงสาวที่เป็นทายาทเพียงคนเดียวของ KK Group ได้มาทำความรู้จักกับดาวที่ค้างเติ่งอยู่บนฟ้าอยู่ตอนนี้ จบคำพูดของปุ๊กปิ๊ก ดวงตากลมโตของอายเบิกกว้างขึ้นทันที นี่อย่าบอกนะว่า ยายนี่กำลังจะมาจับพี่โปรดปรานของฉัน เสียงแหลมของอายดังขึ้นทันทีอย่างรับไม่ได้ พร้อมด้วยร่างเล็กที่ลุกขึ้นยืน ถูกต้องแล้วจ้ะเพื่อนรัก ปุ๊กปิ๊กเอ่ยชม มันไม่ถูกต้อง พี่โปรดของฉันอยู่ภายใต้สังกัด 3S ที่เป็นคู่แข่งทางธุรกิจ ที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นี่นา อาย ติ่งดาราพูดขึ้น ทำไมจะไม่ได้ ช่วงหลังมานี้เขาเล่นหนังร้องเพลงข้ามค่ายกันออกบ่อย และเหตุผลที่สำคัญก็คือ พี่โปรดกำลังจะหมดสัญญากับค่ายนี้ ทันทีที่ปุ๊กปิ๊กพูดจบ อายก็หมดแรงทิ้งตัวนั่งลงทันที ฉันไม่ยอม ยายเนยนั่นจะมาครอบครองพี่โปรดของฉันไม่ได้ ในขณะที่ปุ๊กปิ๊ก ฟังอายกำลังตัดพ้อโชคชะตาอยู่นั้น ปลายฟ้ากลับนิ่งอึ้งไปกับข้อมูลที่เธอได้รับ ฝ่ามือเรียวของหญิงสาวกำเข้าหากันแน่น ดวงตาเรียวสวยภายใต้แว่นสายตานั้นวาวรุดขึ้นอย่างอัดอั้น เจ้าของบริษัทระดับต้นๆของประเทศอย่างนั้นเหรอ พวกเขาที่พรากทุกสิ่งทุกอย่างไปจากแม่ชู้ของเธอ กลับใช้ชีวิตอย่างสุขสบายบนกองน้ำตา และเศษซากของหัวใจแม่ชู้ที่แหลกสลาย จากการที่แม่วางหัวใจเอาไว้ ในมือผู้ชายผิดคน เขาทิ้งให้แม่ชู้ของเธอทำงานและเลี้ยงดูเธอมาด้วยความยากลำบากเพียงผู้เดียว ดวงตาของปลายฟ้าสั่นไหวเมื่อนึกขึ้นได้ว่า แม่ชู้ของเธอจะรู้เรื่องนี้หรือเปล่า แล้วถ้าแม่ชูรู้ แม่ของเธอจะเสียใจขนาดไหน ความหลอกลวงเห็นแก่ตัวของคนที่ได้ชื่อว่าคนรัก ในระหว่างที่ความคิดของปลายฟ้าล่องลอยอยู่นั้น ปลาย ปลายฟ้า เสียงเรียกพร้อมแขนที่ถูกเขย่าเบาๆ เรียกสติของปลายฟ้าให้กลับมาทันที เป็นอะไรเห็นเงียบมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว อายถามด้วยความเป็นห่วง หรือว่าเธอจะยอมตัดใจจากไอ้ไม้ เพราะคิดว่าสู้ยายในนั้นไม่ไหว จบคำพูดของปุ๊กปิ๊ก ก็ถูกฝ่ามือพิฆาตของอาย ลูกสาวเจ้าของค่ายมวยฟาดไปที่ต้นแขนเต็มๆ โอ๊ย ยายอาย ตีลงมาได้ สาบานว่าใช้มือไม่ใช่ขาหน้า ปุ๊กปิ๊กโอดครวญ เรียกสายตาหมั่นไส้จากอาย ที่ตอนนี้หันไปสนใจปลายฟ้าต่อ อย่าไปสนใจปุ๊กปิ๊กมัน อายพูดกับปลาย ปลายไม่ได้คิดเรื่องนั้นหรอก กำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ เรื่องอะไรเหรอปลาย อายถาม ก็นี่ใกล้จะปิดเทอมใหญ่แล้ว ปลายกำลังคิดว่าจะหางานพิเศษทำเสียหน่อย ช่วงนี้ออเดอร์ขนมไทยของแม่ชุน้อยลง ปลายเลยอยากหางานเสริม ปลายที่เพิ่งคิดหาเหตุผลที่พอฟังขึ้นได้สดๆร้อนๆ แอบถอนหายใจเบาๆ โธ่ ทูลหัวของเพื่อน ช่างกตัญญูรู้คุณจริงๆ อายพูด พลางโอบกอดร่างอวบอิ่มของเพื่อนสาว ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆเหมือนกลิ่นขนมไทย พลางหันมาทางปุ๊กปิ๊ก ปิ๊ก ในฐานะที่เธอเป็นคนกว้างขวาง หางานให้เพื่อนรักฉันด้วย เอาแบบไม่เหนื่อยมาก แต่เงินดี มีเวลาพักผ่อน เจ้านายรักเจ้านายหลง อายไร่ยาว ปุ๊กปิ๊กถึงกับทำตาโตทันทีเมื่อได้ยินข้อเรียกร้องของอาย ขอโทษนะ นี่แกใช้ฉันหางานพิเศษให้ยายปลาย หรือหาสามีที่เป็นประธานบริษัทกันแน่ ปุ๊กปิ๊กพูดจบ ปลายและอายก็หลุดขำกันทันที เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราดูให้ก็แล้วกัน แต่ไม่รับปากนะว่าจะได้หรือเปล่า ปุ๊กปิ๊กตอบ ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ช่วยได้มากแล้ว เดี๋ยวปลายก็จะหาเองอีกทางหนึ่ง ตั้งแต่ที่ปลายรู้ว่าหญิงสาวที่ชื่อเนยเป็นใคร ปลายฟ้าก็พยายามหลบหน้าหลบตาต้นไม้ ด้วยการพยายามไม่ไปในที่ที่ชายหนุ่มอยู่ หรือแม้กระทั่งกลับบ้านพร้อมกัน เพราะถ้าเธอเจอเขา เธอก็ต้องเจอตัวคนที่เธอไม่อยากจะเจอ ถึงแม้ว่าทางโน้นจะจำเธอไม่ได้ แต่เธอไม่สามารถที่จะตีหน้าซื่อ พูดคุยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้จริงๆ แต่แล้วคำภาวนาของปลายฟ้าก็ไม่เป็นผล เมื่อร่างกายสูงใหญ่ของไม้มาดักรอเจอเธออยู่ก่อนหน้า ที่เธอจะขึ้นรถเมล์กลับบ้าน พร้อมด้วยหญิงสาวคนนั้น ปลาย ทำไมช่วงนี้เธอทำเหมือนกำลังหลบหน้าหลบตาฉันอยู่ ไม้ถามขึ้นมาทันที เมื่อเจอหน้าคนที่เขาตามหาด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อย ช่วงนี้ฉันยุ่ง ปลายตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ดวงตาเรียวภายใต้แว่นตาที่มีผมหน้าม้ายาว มาปิดตรงขอบแว่นด้านบน เหลือบสายตาไปมองคนที่ไม้พามาด้วยแวบหนึ่ง และดึงสายตากลับมา ยุ่งอะไร ฉันไปสืบมาหมดแล้วว่าช่วงนี้เธอไม่ได้มีเรียนเยอะ ว่างยิ่งกว่าว่างเสียอีก ปลายฟ้าที่ได้ฟัง หัวใจกระตุกเล็กน้อย เมื่อรู้ว่าต้นไม้ตามสืบเรื่องของเธอ เธอต้องการอะไรกันแน่ หรือแค่เรียกร้องความสนใจ เสียงหวานของคนที่ยืนอยู่ด้านข้างไม้เอ่ยขึ้น ด้วยแววตาไม่สบอารมณ์ เมื่อเธอต้องมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ นั่นสิ หรือเธอยังโกรธอะไรฉันอยู่ ไม้สนับสนุนคำที่เนยพูด ทำให้ความอดทนของปลายเริ่มลดลง ถ้าพูดจบแล้ว ขอตัว ปลายตอบ แล้วเดินผ่านสองคนที่ยืนอยู่ แต่แล้วร่างอวบก็ต้องชะงักดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเนยเอ่ยอะไรบางอย่างขึ้นมา เป็นเนยคงคิดได้อย่างเดียวว่าเธอกำลังแอบชอบไม้อยู่ และไม่พอใจที่เนยมาแย่งไม้ไปจากเธอ จบคำพูดนั้น ปลายรับรู้ถึงสายตาที่ไม้มองมาทันที ถึงแม้ว่าเธอจะยืนหันหลังให้อยู่ ไม่หรอก เราเป็นเพื่อนกันนี่ ใครจะบ้าคิดอย่างนั้นกัน จริงไหมปลาย คำพูดของไม้มันช่างเสียดแทงความรู้สึกของปลายฟ้า ใช่ไหมปลาย ชายหนุ่มเอ่ยย้ำ เมื่อเห็นว่าปลายยังยืนเงียบ เขาเริ่มจะทำตัวไม่ถูกไปชั่วขณะ ปลาย เสียงไม้เข้มขึ้น จนปลายฟ้าต้องค่อยๆหันหน้ากลับมา หญิงสาวยกยิ้มมุมปากขึ้นเล็กน้อย แล้วถ้าเนยพูดถูกล่ะ คราวนี้กลับเป็นไม้ที่ยืนนิ่งบ้าง ปลายคิดกับเราแบบนั้นจริงๆเหรอ แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ นั่นสิคะ นี่คงอาศัยความเป็นเพื่อนเพื่อเข้าใกล้ไม้แน่เลยค่ะ เนยยังคงพูดต่อด้วยดวงตาไหวระริก กำลังรอดูเรื่องสนุกๆอยู่ ปลาย เป็นอย่างที่เนยพูดเหรอ แววตาสับสนและผิดหวังของไม้ ถูกส่งมายังปลายฟ้าทันที หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เก็บรอยยิ้มบางเบานั้นกลับมา ก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่างออกไป แน่ใจใช่ไหมว่าอยากจะฟังจริงๆ น้ำเสียงราบเรียบของปลายฟ้าเอ่ยขึ้น ดวงตาเรียวสวยภายใต้แว่นตา มองสบสายตาของไม้ตรงๆ ปลาย คือเรา ใช่ เรามีความรู้สึกดีๆให้กับไม้ แต่นั่นมันคือปัญหาของเรา ไม่ใช่ปัญหาที่คนอื่นจะเข้ามาสอด ปลายพูดขึ้น ทำเอาเนยที่เชิดหน้าอยู่ หน้าเสียขึ้นมาทันทีเมื่อถูกหลอกด่า และเราก็จะจัดการกับความรู้สึกนี้ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น ไม้ไม่ต้องมาสนใจ เคยวางเราไว้จุดไหน เราก็จะอยู่จุดนั้น ยกเว้นว่าไม้ต้องการเป็นอย่างอื่น ปลายพูดพลางลอบมองดูปฏิกิริยาของไม้ ที่ได้แต่ยืนนิ่งเงียบไป เรื่องที่ปลายจะพูดมีแค่นี้ เพราะนี่ก็เสียเวลามามากเกินจำเป็น อ้อ อีกอย่าง ต่อแต่นี้หน้าที่แจกบัตรคิวให้ไม้เราขอลานะ บอกตรงๆว่าโคตรเหนื่อย ปลายพูดจบก็สะบัดหน้าเดินจากมาอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพราะอยากทำตัวเท่ แต่เพราะกลัวคนที่อยู่ด้านหลังเห็นความอ่อนแอที่เธอซ่อนมันเอาไว้ วันเวลาล่วงเลยมาอีกอาทิตย์กว่าๆ ไม้ไม่ได้โผล่หน้ามาให้ปลายฟ้าเห็นอีกเลย รวมทั้งสาวๆที่มาขอเบอร์โทรจากเธอก็หายไป ราวกับว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้ชีวิตของเธอสงบสุขมากยิ่งขึ้น เธอเลยได้มีเวลาทำใจ ปลาย ปุ๊กปิ๊กคนสวยมีข่าวดีมาบอก หญิงสาวใบหน้าสวยเฉียว รูปร่างสูงเพรียวรีบเดินมากอดร่างอวบอิ่มของปลายฟ้าทันที แถมยังไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ด้วยเหตุผลที่เจ้าตัวเคยบอกว่า ตัวของปลายฟ้านุ่มนิ่มน่ากอด แถมยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ชวนหลงไหล กลิ่นเหมือนขนมที่หอมหวานแต่ไม่เลี่ยน ปุ๊กปิ๊กเพ้อขนาดนั้น ปลายฟ้าได้แต่กลอกตามองบนเบาๆ จะไม่ให้นุ่มได้ยังไง ไขมันล้วนๆ จากการที่เธอแอบชิมขนมหวานที่แม่ชู้ของเธอทำเป็นประจำ ส่วนกลิ่นนั้น เพื่อนของเธอคิดไปเองมากกว่า ใครมันจะไปหอมสดชื่นได้ตลอดทั้งวัน พอ พอปุ๊กปิ๊ก ปลายหายใจไม่ออกกันพอดี อายห้ามปุ๊กปิ๊ก เมื่อเห็นปลายฟ้าเริ่มที่จะหายใจไม่ออก จนปุ๊กปิ๊กต้องยอมปล่อย เอาล่ะ ไหนบอกมาสิ เพื่อนคนสวยของอาย ว่ามีข่าวดีอะไร อายถาม ในขณะที่เธอและปลาย นั่งรอเพื่อเข้าเรียนในคาบสุดท้ายของเทอม ก่อนที่จะเริ่มทำการสอบ ฉันหาสามีที่เป็นประธานบริษัทให้ปลายได้แล้ว จบคำพูดของปุ๊กปิ๊ก สองสาวได้แต่อ้าปากค้าง จนได้ยินเสียงหัวเราะของคนพูด สองสาวจึงได้สติขึ้นมา พูดบ้าอะไร ฉันตกใจหมด ไอพูด แหม หยอกเล่นไง ปลาย ฉันหางานให้เธอได้แล้ว รับรองว่ามันดีที่สุด เลิศที่สุด จนใครๆต้องอิจฉา ถ้าไม่ติดว่าฉันต้องไปช่วยงานที่บ้าน รับรองฉันแย่งงานนี้จากเธอแน่ ปุ๊กปิ๊กพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นและดวงตาเป็นประกาย งานอะไรของเธอกัน อายถามด้วยความสงสัย นั่นน่ะสิ ปลายเองก็สงสัยเช่นเดียวกัน พวกเธอรู้ใช่ไหมว่าอาพายสุดหล่อ เอ้ย สุดสวย ของฉันเป็นผู้จัดการส่วนตัว ของเทพบุตรสุดหล่อ ดาวค้างฟ้า ที่ชื่อว่าโปรดปราณ จบตอนที่2 ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ